ที่ตำบลยางใหญ่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีพันเอกปวริศบริบูรณ์ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าหก สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ส่งมอบแผนงานโครงการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้แก่ประชาชนโดยมีส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นประชาชนนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมสำหรับโครงการดังกล่าวได้นำแผนงาน สี่ งานหลักได้แก่งานก่อสร้างเส้นทางคมนาคมงานจัดหาน้ำกินน้ำใช้งานพัฒนาและช่วยเหลือประชาชนและงานเกษตรผสมผสานตามแนวทางพระราชทานเศรษฐกิจพอเพียงเข้าดำเนินการในพื้นที่ตำบลยางใหญ่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีแผนงานโครงการเพื่อสร้างความเจริญและความมั่นคงให้แก่ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีสามารถพึ่งพาตนเองได้โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าหก ได้เข้าดำเนินงานมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นมาซึ่งได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนและพี่น้องประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างดีการดำเนินการดังกล่าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะส่งมอบแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนจำนวน ห้า โครงการ คือโครงการก่อสร้างอาคารบริการน้ำดื่มระบบ อาร์ โอ อัตราการผลิต สองร้อยห้าสิบ ลิตรต่อชั่วโมง จำนวน ห้า แห่ง ได้ติดตั้งไว้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลยางใหญ่โรงเรียนวัดสวายน้อยวิทยาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดบ้านดงกระชูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดบ้านยางใหญ่และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านคำสะอาดตำบลยางใหญ่อำเภอน้ำยืนเพื่อให้พี่น้องประชาชนนักเรียนได้มีน้ำดื่มสะอาดถูกสุขอนามัยไว้บริโภคพร้อมกันนี้ยังได้มอบผ้าห่มกันหนาวจำนวน หนึ่งร้อย ผืนเพื่อคลายความหนาวเย็นให้กับผู้สูงอายุเด็กนักเรียนที่ขาดแคลนเครื่องนุ่งห่มกันหนาวเนื่องจากสภาพอากาศเย็นบริเวณพื้นราบมีลมแรงส่งผลให้ประชาชนเจ็บป่วยได้ง่ายโดยเฉพาะเด็กเล็กกับผู้สูงอายุซึ่งกองบัญชาการกองทัพไทยมีความห่วงใยพี่น้องประชาชนจึงได้นำผ้าห่มกันหนาวมามอบให้สร้างความดีใจความสุขสร้างรอยยิ้มให้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ชายแดนเป็นอย่างมากทั้งนี้ก็เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องผู้ประสบภัยหนาวในเบื้องต้น
เออโอ้ยติดตะหักแท้มาหน่อยๆเว้ยเออ อ่า
ครับ ขอบคุณครับ
อ่าเก่งมาก